เพราะเราก็เอาตัวเรานี่แหละไปนั่งฟัง พี่ทุเรียนก็เลยบอกเพราะเราก็เอาตัวเรานี่แหละไปนั่งฟัง พี่ทุเรียนก็เลยบอกว่า แสดงว่ายังฟังแล้วไม่เข้าใจคำว่าปฏิปฏิหรือปฏิบัติ ในภาษาบาลีนั้นแปลว่าอะไรก็คือการเข้าถึงเฉพาะ ธรรมแต่ละหนึ่ง แต่ฟังพี่ทุเรียนตอนนั้นเปิ้ลก็ไม่ได้เข้าใจนะคะ แต่ถ้าเอาตอนนี้ไปพูดนะตอนนั้นก็คือ เราก็เอาตัวตนนี้แหละอยากจะเข้าใจความหมายนั้นแต่เราก็ไม่ได้เข้าใจแต่เราไม่รู้เลยว่าจิตเราอ่ะมันทำงานอยู่ณตอนนั้นที่คุยกับพี่ไปแล้ว มันกำลังหมุนอยู่ตลอดมันเวียนรอบของมันอยู่ตลอด อันนี้หมายถึงเอาความที่เรารู้ตอนนี้เราไปพูดใส่ณตอนนั้นนะคะ มันก็มีหลายคำถามหลายช็อตหลายช็อต 2-3 วันนั้นที่ถามพี่อ่ะ พอณวันนี้มัน replay มาให้เข้าใจถูกหมดเลย ไอ้ที่เราเคยสงสัยอ่ะ มันก็เป็นเราทั้งนั้นที่ไปสงสัย มันก็เป็นเราทั้งนั้นที่ว่าไปอยากรู้อยากเห็น พอเหมือนเราว่าเข้าไปเห็นความคิดแล้วว่าไม่มีตัวตนน่ะ คิดว่าตรงนั้นน่ะมันใช่แล้วแต่มันยังมา มีหลาย step ของมันอีกอาจจะใช้คำว่าปัญญาเลยก็ได้ปัญญาหลายระดับของเขา เหมือนเป็นจุดแรกเฉยๆที่ว่าไม่ได้เห็นผิดแล้วเห็นถูกแล้ว ว่ามันไม่ได้มีเรา มันมีแต่ความคิดกับความจำที่เป็นเรา เมื่อไหร่มันเกิดนั่นก็คือมันเป็นเรา เมื่อไหร่มันดับ มันก็อยู่ของมันเฉยๆมันเป็นแบบนั้นไม่มีเราไม่มีอะไรเลยไม่มีตั้งแต่แรก คิดปุ๊บมีเมื่อนั้น เมื่อไหร่คิดมีเมื่อนั้น แต่พอวันนี้พอนั่งฟังอาจารย์สุจินต์ ที่ว่าคลิปเต็มนะคะ มันเข้าไปอยู่ในภาวะที่ว่าเห็นขันธ์ห้ามันทำงานของมันเอง โดยที่ไม่มีเราเลย เมื่อไหร่ที่มีขันธ์ห้าทำงานมันก็ยังเกิดยังดับอยู่มีเราเป็นลำดับขั้นอยู่ตลอดเลยแล้วมันก็ไปเห็นว่าไม่มีเรา แล้วมันไปเห็นการทำงานของขันธ์ห้าแบบว่าสว่างมากว่า อ๋อรู้แล้วไอ้ที่เราอ่ะพยายามที่จะไปเข้าใจอ่ะคำนี้มันแปลว่าอะไรอ่ะนั่นก็คือเรา จริงๆแล้วไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำว่าไอ้คำนี้มันแปลว่าอะไร ขันธ์ห้าทำงานของเขาเองเขาทำกิจของเขาเอง แล้วเมื่อไหร่ที่ ตัวสัญญามันรู้แจ้งว่าไอ้คำคำนี้มันแปลว่าอะไรมันจะพ่งมากับปัญญาเท่านั้นเอง มันจะไม่มีเราไปทำเลย คิดอยู่เสมอว่าเราต้องเข้าใจก่อนแล้วจิตถึงจะเข้าใจมันหยาบมากเลยความคิดนั้น แต่พอมาเห็นความละเอียดของขันธ์ห้าความละเอียดของจิต เขาอาจารย์สุจินต์เลยใช้คำว่าอบรมจิต ฟังเฉยๆเลยไม่ต้องอยากจะรู้ว่ามันแปลว่าอะไรไม่ต้องอยากจะเข้าใจว่ามันจะเข้าใจว่ายังไง เมื่อไหร่เมื่อนั้นที่จิต เมื่อที่ขันธ์ห้าเขาเข้าใจอะค่ะมันก็จะโพร่งของเขาออกมาเอง โดยไม่ต้องไปรับการบีบคั้นจากเรา เมื่อไหร่ที่เราไปบีบคั้นน่ะ มันยิ่งเป็นการบวกเหตุของความไม่เกิดปัญญาค่ะยิ่งหนาแน่นเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนทำให้ไม่ทำให้ เราไม่ทำให้เหตุของปัญญาเกิดอะค่ะ ปัญญาก็เลยเกิดยากมากเพราะว่าความหนาแน่นเพิ่นใช้คำไม่ถูกหกเหตุนั่นค่ะ ที่เขาพูดหกเหตุ หกเหตุที่มาจากเจตสิกของสังขารขันธ์ มันลักษณะมันเป็นอย่างนั้นนะคะพี่ทุเรียน
พี่รู้แล้วว่าคุณเปิ้ลพลิกตอนไหนพลิกตอนที่พี่พูดว่าสังขารขันธ์50ดวง50ดวงใช่ไหมที่มันเกิดพร้อมจิตใช่ไหมแยกเวทนาออกมา1ดวงแล้วก็สัญญาออกมา1ดวงทั้งหมดมัน52พอคุณ เปิ้ลเข้าใจตรงนี้ปุ๊บคุณเปิ้ลรู้เลยว่าไอ้สังขารขันธ์ที่มันปรุงแต่งนะก็อี50ดวงนั่นแหละ ใช่ไหมก็เห็นมันทันทีใช่ไหม นั่นแหละ
เปิ้ลจะไม่รู้จักว่ามันมีกี่ดวง แต่ที่พี่ส่งคลิปมาให้ดูนั่นก็คือ6ดวงเท่านั้นที่เป็นเหตุ
อืม
6ดวงในเจตสิก แล้วเปิ้ลก็ไม่รู้ด้วย6ดวงแล้วมันมีชื่ออะไรของมันบ้าง
ไม่ต้องไปรู้ชื่อหรอก
แต่รู้แล้วแหละ
ไม่ต้องไปรู้ชื่อ
ใช่ค่ะแต่รู้แล้วตอนนี้
นั่นแหละ
จิตมันรู้แล้วตอนนี้ว่าไอ้ความคิดนี่แหละไม่ ที่มันพาให้เรา ไม่เกิดปัญญาที่เราไปหลงกับมันพอมันเกิดปุ๊บเราก็ไปจับว่าเป็นเราทันทีแล้วก็ทำตามทันทีเลย
อืม อืม
ก็เลยไปเห็นว่าอ๋อเหมือนที่อาจารย์อิสระพูดว่าเอาความคิดนี่แหละไปเห็นความคิดมันพลิกกันอยู่นิดเดียวเอง
อืม
มันไม่เคยมีอะไรมาก่อนเลยพอคิดปุ๊บมันเป็นเราทันทีเลยปัญญาอวิชชาความไม่รู้มันอยู่ตรงนี้แหละตรงที่ความคิดนี่แหละ
อืม อืม นั่นแหละ
มันจับได้ตรงนั้นนะคะพี่แล้วเหมือนที่พี่ทุเรียนพูดแล้วก็ชี้มาตลอดเหมือนที่เปิ้ลเห็นว่า
อืม
เหมือนเมื่อเช้าที่พี่อธิบายว่าเปิ้ลไปเห็นว่าเรามีอารมณ์กำลังจะวีนเรื่องหากระดาษทิชชู่ไม่เจอแต่เราไปดีใจเสียก่อนว่า เราเห็นว่าตัวเองไม่ทำตามความคิดนั้นมันก็หลงไปอีกเราไม่รู้ตัว
อืม
แต่พอพี่ชี้พี่อธิบาย นั่นแหละความดีใจมันก็เกิดแล้วก็เป็นเราอีกไปหลงดีใจต่อ
อืม
ซึ่งตอนที่มันดับว่าเราไม่ทำตามอ่ะเราไม่เห็นปัญญาตรงนั้นมันยังไม่หมุนรอบที่จะให้เห็น พอมันเห็นปุ๊บคือมันจบเลย แต่ขนาดที่ว่าเปิ้ลเห็นแล้วเปิ้ลยังไม่เห็นละเอียดเหมือนที่พี่เห็นเลยพี่เห็นปุ๊บพี่ยังมาอธิบายให้ฟังอีกว่านั่นแหละความดีใจเกิดพอความดีใจเกิดแล้วความอะไรเกิดอีกอันนึงจำไม่ได้เลยที่พี่พูดต่อ เปิ้ลยังไม่เห็นเลยนะคะตรงนั้น พี่ไปเห็น มันเป็นแบบนั้นนะคะพี่ทุเรียน
ก็ ก็ความดีใจเกิดเราก็ เดี๋ยวนะมันตอนนั้นพี่พูดยังไงพี่ก็ลบไปแล้วตอนที่กำลังพูดนะกำลังทำกับเตรียมกับข้าวด้วย ลบไปแล้วแต่รู้แต่ว่าพูดตอบโต้ไปต่อณขณะนั้นเลยที่คุณเปิ้ลกำลังพูดอ่ะ แล้วให้หยุดใช่ไหมที่พี่บอกว่าหยุดก่อนอ่ะจำได้แต่ว่าหยุดก่อนเดี๋ยวพี่จะอธิบายตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นั่นแหละแต่พี่ลืมไปละเห็นไหมมันไม่จำเลย <laughs> ลืมไปแล้วว่าพูดอะไรช่างมันเถอะ นั่นแหละ
คือเข้าใจมันก็เลยรีเพย์ย้อนกลับไปว่าเราเห็นความคิดตลอด ไม่ว่าใคร เห็นตลอดเห็นความคิดที่เกิดตลอดแต่ปัญญามันจะเกิดพร้อมที่จะไปเห็นหรือเปล่าว่าตอนที่คิดน่ะนั่นแหละมันกำลังรวมตัวเป็นเราอยู่ มันพลิกอยู่ตรงนั้นตรงนั้นนิดเดียวเอง ถามว่าเห็นไหมเราเห็นมาตลอดนะพี่ เราเห็นมันมาตลอดเลย แต่เราจะไปหลงดีใจมันว่า นี่แหละพอเราไม่ทำตามความคิดเราอุ้ยดีใจฉันผ่านมาอีกหนึ่ง step แล้วฉันกำลังจะเป็นคนดีแล้วฉันเดินตามมรรคอยู่ ฉันไม่หลงไปกับอารมณ์โกรธฉันไม่โกรธฉันหยุดโกรธได้แล้วมันพ้นไปในทางนั้นนะพี่ หารู้ไหมนั่นก็คือเป็นเราอยู่ที่กำลังดีใจแล้วปัญญามันจะมาเกิดตอนไหน ถ้าไม่พลิกตรงนี้เราก็จะหลง ในการเป็นคนดีของเราอยู่นะพี่นะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่จุดนี้แหละพอเปิ้ลพูดมาถึงตรงนี้พี่ถึงบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้ที่หลงว่าเป็นคนดีแล้วก็ดีใจด้วยใช่ไหมดีใจกับเขาที่เขาไม่คิดจะ ไม่คิดจะ คือไปเห็นทั้งอารมณ์ที่ไม่ดีแล้วก็ดีใจว่าโอ้ดีแล้วที่เมื่อกี้ที่ไม่พูดไปอย่างนั้นที่ไม่ทำอย่างนั้น คิดเข้าข้างตัวเองอีกหารู้ไหมว่าอันนั้นก็เป็นตัวอยู่ ถูกไหมจนกว่า
ใช่ใช่พี่เราไม่เห็นว่าตัวนั้นน่ะมันเป็นตัวอยู่เพราะว่ามันจะเอามาใช้ในการดำรงชีวิตการอยู่กับคนอื่นซึ่งเราอ่ะอยากจะพ้นทุกข์แบบนั้น
นั่นแหละนั่น อืม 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 อืมอืม อืม
จริงๆแล้วเหมือนเราพูดว่าเราอยากจะนิพพานก็จริง
อืม
แต่ว่าในใจลึกๆของเราในความเป็นเราอ่ะ
อืม
เราอ่ะแค่อยากจะพ้นการอยู่กับคนอื่นแล้วเราไม่ทุกข์ พอมันเกิดภาวะนั้นปุ๊บ เราก็จะยึดเราก็จะติดว่าเราเนี่ยมันกลายเป็นหลงเป็นคนดี หลงอยู่ตลอดเลยอยู่กับแฟนอยู่กับลูกอยู่กับญาติเราไม่เป็นนางมารแล้ว
อืม
เราเหมือนเป็นเทพนางฟ้าเทวดาแล้วตอนนี้เราไม่โกรธมีอะไรมากระทบเราก็ไม่โกรธ อะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืมอันเนี้ยตัว
แต่หารู้ไหมนั่นก็คือ
อัตตาตัวใหม่อัตตาตัวใหม่
ตัวเราเต็มเต็มเลยที่อยากจะเป็นคนคนนั้น
เออ อืม
ซึ่งมันก็สร้างภพสร้างชาติอยู่ ไปตลอดเลย
นั่นแหละนั่นแหละ คือตัว
ถ้าเมื่อไหร่เห็นตรงนั้นมันก็คือพลิกนะพี่ทุเรียนนะ
พี่ถึงพยายามวันนั้นที่สารวัตรเข้ามาน่ะจำได้ไหมคุณต้อมที่สารวัตรเข้ามาแล้วสารวัตรก็บอกว่าคือพี่เข้าใจเลยเหมือนพี่นั่งอยู่ตรงนั้นเพราะว่าคุณต้อมเคยเล่าให้ฟังว่าท่านต้องไปดูแลคนป่วยติดเตียงเนาะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ ไม่อยากเห็นก็ได้เห็นใช่ไหมไม่อยากได้ยินก็ได้ยินใช่ไหมถูกต้องไหมไม่อยากกระทบสัมผัสก็ต้องสัมผัสทีนี้อีกใจหนึ่งอ่ะมันก็คิดว่าการทำตรงนี้ก็เป็นกุศลแต่อีกใจหนึ่งมันก็บอกว่ามันไม่อิสระ เนื่องจากมันกำลังแบบก็มันก็คิดสลับกันนั่นแหละที่ความทุกข์ถึงได้เรียกว่าความทุกข์การเกิดของความคิดนั่นแหละมันสลับกันว่า ทำไมต้องมาเจอแบบนี้ฉันอยากจะออกไป หาธรรมะใช่ไหมอยากจะเข้าทางธรรมมันเคยตั้งปณิธานไว้อย่างนั้นแต่สุดท้ายเหตุปัจจัยก็ต้องให้มาอยู่ตรงนี้มาได้ยินตรงนี้มา กระทบสัมผัสตรงนี้มาเห็นตรงนี้ แต่ไม่เห็นธรรมเพราะว่าไปยึดว่าธรรมะจะต้องอยู่ที่อื่นไง ถูกไหมไปยึดว่าธรรมะจะต้องออกไปจากตรงนี้แล้วก็ไปนอนฟังธรรมอย่างสบายจะได้แบบเข้าใจธรรมอะไรเงี้ยคิดปรุงแต่งไปเองอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนั้นน่ะ คือธรรมะถ้าเราเข้าใจปุ๊บเราจะรู้ว่าไอ้ที่กระทบที่เห็นที่ได้ยินที่ได้กลิ่นที่กระทบสัมผัสนั่นแหละคือธรรมะถ้าเข้าใจธรรมะเดี๋ยวนั้นที่แบบว่าเนี่ยกระทบก็ปุ๊บก็รู้เลยว่าเนี่ยนี่คือจิตหรือธรรมะคือการฝึกจิตอ่ะการอบรมจิตเมื่อกี้ที่คุณเปิ้ลใช้อ่ะถูกแล้วอบรมจิตคืออบรมขณะไหนขณะนั้นเลย แล้วต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าเข้าใจว่าขณะนั้นเป็นธรรมะอันนี้คือกุศลยิ่งใหญ่ที่สุดเลยกุศลที่ได้เข้าใจธรรม กุศลที่ได้เข้าใจธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งพอเข้าใจแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งนะมันไม่มีขณะอื่นเลย มันไม่มีขณะว่าวันนี้ฉันจะต้องเข้าเวรดูวันพรุ่งนี้ต้องของสามีนะวันนี้ฉันจะต้องคือจิตตรงนั้นนะมันยังคิดว่าการที่จะต้องเข้าใจธรรมต้องอยู่แบบสบายนอนฟังธรรมสัปปายะอะไรมันคิดไปตามแล้วอ่ะเข้าใจยังแต่จริงๆมันไม่มีตรงนั้นการจะเข้าใจธรรมคือเข้าใจตรงนี้แหละเดี๋ยวนี้แหละที่มันกำลังกระทบอยู่เกิดดับเกิดดับอยู่ เนี่ยถ้ามันเข้าใจตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปสู่เหมือนที่คุณเปิ้ลเข้าใจว่าโอ้ไอความคิดทั้งนั้นเลยที่เป็นเหตุปัจจัย ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขอะมันกระโดดไปฮุบหมดแล้ว นั่นแหละถ้าเข้าใจจุดนี้ได้ปุ๊บนะ ที่พี่พูดนี้ต้อมก็ได้อานิสงส์ด้วยนะต้อมก็ต้องให้มันถึงด้วยนะบางทีไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่นนะ คิดถึงตัวเองเลยที่กำลังกระทบสัมผัสอยู่นี่แหละ
น้องต้มหายแล้วน้องต้มหายแล้ว
ผมเนี่ยครับพี่
อยู่ยังอยู่ยังอยู่นี่แหละเขามีสองลาย
สวยไหมครับ สวยไหม
นั่นแหละ
เข้าใจครับพี่ทุเรียน ต่อเลยครับโอ้พี่เปิ้ลให้แต่คีย์เด็ดๆมาทั้งนั้นเลย รอเมียครับมันโทรมาสั่ง
พี่ได้อาหารแล้วพี่ จะเตรียมใส่จาน เฉยๆ
อ๋อครับครับ พี่เปิ้ลมีอะไรจะแชร์ไหมพี่มีอะไรจะบอกเพิ่มไหม ผมตั้งฟังอยู่ ได้แบบทีเด็ดของพี่เปิ้ลมาเลยอ่ะ ไออันเนี้ย ไอฟังโดยที่มันไม่ต้องเข้าไปแบบมีตัว เพราะว่าผมเป็นแบบที่เปิ้ลพูดมาทุกอย่างเลยผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคเหลือเกินแต่ว่าตั้งแต่เมื่อวานที่คุยกับพี่เปิ้ลอ่ะผมก็ฟังแต่ว่าผมไม่ได้แบบว่าไปทำความเข้าใจอะไรกับมันแต่ว่าเฮ้ยมันก็เข้าใจมันได้อะเพราะมันก็เข้าใจมันเองได้แต่ว่าไม่ได้แบบเปรี้ยงป้างแบบพี่เปิ้ลอ่ะก็พอฟังได้แต่ของอาจารย์สุจินอันเนี้ยอันนี้แล้วผมฟังอยู่รอบนึงยังไม่รู้เรื่องฟังรอบสองก็ยังไม่รู้เรื่อง
มันพอจะพูดได้ว่าไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไร เพราะเราไม่ได้เอาให้เรารู้เรื่อง ใช่ เราไม่ได้ฟังเพื่อให้เรารู้เรื่อง เราไม่ได้ฟังเพื่อให้เราเข้าใจ แต่ที่ฟัง กิจ ขันธ์ห้าเนี่ยเขาทำกิจของเขาเองเลย ปล่อยให้เขาทำงานของเขาเอง
ครับ
เพราะเมื่อไหร่ที่เราอยากจะเข้าใจเหมือนอาจารย์พูดคำที่มันยากๆภาษาบาลีเราอยากจะรู้ปุ๊บว่าคำนี้มันคืออะไร มันจะเป็นเราทันทีเลยที่ไปอยากรู้ มันเพราะมันผ่านกระบวนการความคิดมาเรียบร้อยแล้วเราไปจับไปเรียบร้อยแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อกี้คิดออกตอนนี้หายลืมไปเลย
ไม่เป็นไรครับพี่เปิ้ล
เหมือนที่ใช้คำว่าอบรมจิตอะค่ะ ก็คือ
ครับพี่
ให้จิตเขาทำงานของเขาเองเลย เรามีหน้าที่ที่จะฟังบทสนทนาเพื่อที่จะให้หูเนี่ย ธาตุรู้ที่มารับ นามเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไป ในจิตเนี้ยให้จิตเกิดธาตุรู้ให้จิตเกิดเข้าใจของเราของเขาเอง โดยที่ไม่ผ่านตัวเราเข้าไปเป็นตัวเป็นตนเพื่ออยากรู้เลย เมื่อไหร่เมื่อนั้นถ้าปล่อยใจปล่อยความสงสัยออกไป เมื่อไหร่ที่เราจะไปเรียนรู้ว่าคำนี้แปลว่าอะไรคำนั้นแปลว่าอะไรที่ว่าน่าจะเป็น เรื่องของคนที่เขาบรรลุแล้วอ่ะ แล้วเขาไปทบทวนเพื่อที่จะเอาคำเหล่านั้นน่ะมาสืบสานต่อให้คนอื่นเข้าใจ ตามธรรมที่เขารู้แจ้งแล้ว
ครับ
เมื่อเรายังไม่รู้แจ้งอ่ะเราไม่ต้องไปรู้ว่ามันแปลว่าอะไรแค่ฟังแล้วปล่อยให้ขันธ์ห้าให้จิตอ่ะเขาทำงานของเขา แล้วเมื่อไหร่เมื่อนั้น
ครับพี่
ถ้าเรามีความอยากอยู่เรื่อยๆตัวนั้นแหละตัวอยากนั่นแหละคือตัวเหตุที่ไม่เกิดปัญญา
ครับ ครับพี่
มันเป็นเหตุที่ไม่เกิดปัญญาจริงๆนะ มันเป็นตัวขั้นมันเป็นตัวดัก
ครับ ให้ถึงเฉพาะใช่ไหมครับพี่เปิ้ลเฉพาะหู เฉพาะจิต
คือ ใช่ให้ ปล่อยให้ทั้งหมดนั่นแหละทั้งขันธ์ห้าเขาทำงานของเขาเองเปิดไปเรื่อยๆเหมือนเราอยู่ที่บ้านเรานอนมีเวลาไหนที่เราฟังก็คือเหมือนของพี่ที่เปิดตอนก่อนที่พี่จะนอนใช่ไหมคะมันก็คือไม่รู้เมื่อไหร่เมื่อนั้นมันเข้าไปเองจิตเขาเข้าใจของเขาเอง เพราะปกติเขาเข้าใจของเขาเองโดยเขาไม่เคยผ่านเราอยู่แล้ว แต่เราที่เราคิดว่าเรามีตัวตนนี่แหละที่เราไปจับมัน
มันก็เลยยากใช่ไหมครับ
ปล่อยให้เขาทำ มันก็เลยยิ่งมันยากเพราะว่า
มีเราเข้าไปจัดการ
เราไปดักปัญญาเพราะมีความเป็นเราความเป็นเรานี่แหละที่ไปดักปัญญาอยู่ มีความเป็นเราอย่างเดียวเลยที่ไปดักปัญญาอยู่ ใช่ พอจะพี่พอจะเห็นภาพได้ว่าอย่างนั้นนะ มีแต่ความเป็นเราเลยที่ไปดักไม่ให้ปัญญาเกิดเพราะความอยากของเราเพราะตัณหาของเรา ในความคิดนั่นแหละ ไม่ว่าความคิดที่ว่าอยากจะรู้ทางด้านดีนี่แหละเราอยากจะรู้เรื่องธรรมะนี่แหละ ตัวความอยากนี่แหละที่ว่ามันไปดักปัญญาอยู่ทั้งที่เป็นอยากในเรื่องดีนะในเรื่องธรรมะนะไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็น มันก็มีเป็นตัวบางๆหรือหนาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นความอยากที่ดักปัญญาอยู่ ฟังอย่างเดียวเลยค่ะสมมุติว่าถ้าเราจะฟังเรื่อง อะไรอะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็คือฟังอยู่แต่เรื่องนั้นอะ ฟังอยู่แต่เรื่องนั้นเมื่อไหร่มันโพล่งก็คือมันโพล่งไปเลย
ครับ
เมื่อไหร่มันโพล่งจิตมันก็จะโพล่งของมันเอง แล้วปัญญา เป็นคนที่จะบอกว่ามันต้องทำยังไงต่อไปยังไงต่อ ซึ่งมันไม่มีเราอยู่ในนั้นเลย ถ้าน้องต้อมทำได้นะ น้องต้อมให้เปิดฟังไปอย่างเดียวเลยโดยไม่ตั้งข้อสงสัยว่ามันอยู่ในกลุ่มอะไรในหมวดอะไรความหมายมันแปลว่าอะไร อะไรประมาณนี้ค่ะเพราะเท่าประสบการณ์ของพี่นะน้องต้อมพี่รู้จักขันธ์ห้าอย่างเดียวพี่ไม่รู้จักอะไรเลย พี่ไปเห็นว่าขันธ์ห้าเขาทำงานยังไงแค่นั้นเองไปดูระบบอ่ะก่อนที่จะพี่ทุเรียนชี้ให้เห็นจุดพลิกนะพี่รู้จักขันธ์ห้าอย่างเดียว แค่รู้จักขันธ์ห้ามีความรู้สึกว่าชีวิตในประจำวันนี้มันดีแล้วมันสบายแล้วรู้สึกว่ามันใช่แล้วมันรู้สึกว่า ความโกรธความ วีนความเหวี่ยงอะไรเงี้ย มันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนแค่รู้จักขันธ์ห้าพี่ก็เลยมีความสุขว้าวขันธ์ห้านี่มันจริงเหรอมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่รู้จักคำอื่นเลยเมื่อวานที่พี่ทุเรียนพูด อะไรนะ ปรมัตถธรรมสติปัฏฐานสี่สังขารธรรมหรืออะไรที่พี่ไม่รู้จักสักคำหนึ่งเลยพี่รู้จักขันธ์ห้าอย่างเดียว แล้วพี่ทุเรียนก็ส่งในไลน์กลุ่มนั่นแหละส่งให้ดู พูดถึงเจตสิกอ๋อพี่เพิ่งมารู้เพิ่มตอนที่พี่ทุเรียนส่งในไลน์กลุ่มของอาจารย์สุจินต์ให้ดูก็คือ อ๋อเจตสิกที่มีมากที่สุดอยู่ในสังขารขันธ์ แต่มีแค่6เจตสิกเท่านั้นที่อยู่ในสังขารขันธ์ที่พาเป็นเหตุให้เกิดต่างๆเป็นเหตุของเกิดทุกข์อะ มันก็เลยมาโพล่งตอนที่พี่ก็พูดว่า แล้วตอนที่ไม่ได้ยินอะอะไรไปรู้ มันจะมีอะไรไปรู้ได้นอกจากธาตุรู้ธาตุรู้ก็มาจากขันธ์ห้านั่นเอง อ๋อธาตุรู้มันไปรู้ ว่าไม่ได้ยินอยู่ดีๆรู้ได้ไงว่าไม่ได้ยินก็ต้องมีธาตุรู้ไปรู้ว่าไม่ได้ยิน อ๋อแสดงว่ามันมีช่องว่างที่เราเห็นที่เรารู้มาโดยตลอดแต่เราไม่เคยมีปัญญาจะเห็นเพราะเราจะไปเห็นอะไรที่มันเป็นคิดมาแล้วเรียบร้อยแล้วทำมาแล้วเรียบร้อยแล้ว อะไรที่ไม่มีเราคิดว่าเราไม่รู้แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้จริงๆแต่ธาตุรู้เนี่ยที่มันไปรู้ เพราะฉะนั้นธาตุรู้มันจะไปรู้ได้ทุกอย่างเลยถ้าเราปล่อยให้ธาตุรู้มันทำงานของมันเอง โดยอิสระ
ขอบคุณครับพี่เปิ้ลผมได้ ไปหลายช็อตเลย แต่หัวใจหลักของมันก็คือ รู้แบบที่ไม่ต้องไปช่วยมันรู้คือรู้ซื่อๆใช่ไหมครับพี่เรียกผมเรียกอย่างนี้ได้ไหม ก็คือฟังอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะคือฟังอย่างเดียวเลยฟังเมื่อไหร่ที่เราอยากรู้ปุ๊บก็ให้รู้ว่าเนี่ยเป็นเราอีกแล้วที่อยากรู้แล้วก็ปล่อยให้จิตทำงานของเขาเอง จิตทำงานคือจิตเขาไปรู้เสียงจิตเขาเอามาวิเคราะห์ของเขาเองเขารู้ถ้ารู้เขารู้ทุกอย่างเลยนะเราพยายามออกมาให้ได้ว่าเราไม่ต้องไปขวนขวายจะไปรู้ธาตุรู้ธาตุรู้เขารู้ทุกอย่างเลย เขารู้ละเอียดยิบกว่าเราเยอะเลยเมื่อไหร่ที่เราไปอยากรู้เราจะไปขวางปัญญาของธาตุรู้ แค่นั้นเอง เมื่อไหร่ที่เราตั้งคำถามอ้าวแล้วตรงนี้มันไปเกิดตรงไหนนะให้รู้ว่านั่นเป็นเราอีกแล้ว คลายออกมา วางออกมา ให้รู้ว่านี่ความคิดเกิดนี่เราเกิดเราเกิดอีกแล้ว
ครับพี่
พอเรารู้ว่าเราเกิดปุ๊บมันก็จะดับแล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาอีกทันทีเลย ถ้าเราไม่เจอจุดพลิกปุ๊บเราก็จะง่วนอยู่กับความคิดของเราอยู่อย่างนั้นแหละที่เข้าใจ อ๋อมันเกิดอีกแล้วอะ แล้วมันก็มีความคิดไม่ดีเกิดมาเราอยากจะดีดมันออกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพลิกอะเราจะเห็นเลยว่าเราไม่